ข้าเชื่อใจเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าแต่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนในครอบครัวของข้าถูกทำร้ายคนแล้วคนเล่ากับพระเจ้า เจ้าทำร้ายท่านอาหงสังหารอาจารย์ข้าสังหารศิษย์พี่ข้าจะให้ข้าเชื่อใจเจ้าได้ยังไงกัน
สือเฟิง สือเฟิง
เสียจี้ ข้าไม่ใช่ดาวมาร ข้าไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนทั้งนั้น วันนี้ข้ามาเศร้าหยางเพื่อกำจัดหยวนหลางเท่านั้น ตอนนี้หยวนหลางถูกเรากำจัดแล้ว ไม่มีใครจะเป็นภัยต่อโถแก้วหลิวหลีแล้ว ข้าสามารถอธิบายในสิ่งที่ข้าทำทั้งหมดได้ เจ้าลองคิดดู ถ้าหากข้าเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้ ทำไมข้าถึงไม่หนี ทำไมต้องอยู่ที่นี่ แค่เพียงเฮ่าเฉิน